สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่ราศีนะคะ ถ้าเสร็จแล้ววันเสร็จแล้ว มากันที่ราศีแรกนะคะ มากันที่ราศีกันย์นะคะ วันที่ 23 สิงหาถึง 22 กันยาเป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปนี้แล้ว ให้คุณไปดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ราศีอะไร อันนี้ดูแบบตะวันตกนะคะไพ่สลับกันได้ ถ้าคุณดูแบบตะวันตกแม่นก็ดูตะวันตกก็ได้ หรือว่าดูเป็นไทยแล้วแม่นก็ดูไทยก็ได้ อาจารย์ไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนั้นนะจ๊ะโอเคไหมมากัน เรามาดูกันซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ อาจารย์จะดูเป็นการงานการเงินให้คุณด้วยนะคะ แล้วก็ไปกันที่ความรักโอเคไหม ไพ่ใบแรกของคุณเป็น7ถ้วยยังเพ้อฝันยังเป็นความคิดที่ยังไม่ได้ลงมือทำหรือการจินตนาการหรือตัวเลือกเยอะก็เป็นได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจารย์ดูเรื่องของการงานการเงินให้คุณด้วยดูการงานการเงินก่อนนะคะ โอเคอาจารย์วางไพ่ให้หมดแล้วนะคะไพ่ใบแรกของคุณคือ7ถ้วย7ถ้วย คือความรู้สึกถึง กำลังวาดหวังจินตนาการบางสิ่งบางอย่างวาดหวังไม่ได้ค่ะจินตนาการไม่ได้คุณต้องลงมือทำด้วยอยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำบางทีการวาดวิมานในอากาศ มันยังไม่สำเร็จได้ต้องลงมือทำแต่ว่าการที่คุณวาดวิมานในอากาศนั้นอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่คาดคิดมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดคิดก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่าจะทำถ้าการก่อกำเนิดแห่งไอเดียการมีความคิดถึงการเปิดร้านค้าหรือมองถึงการ คือคุณมีความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับการงานอาจจะเป็นงานที่สอง ประมาณนั้น ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงว่าสิ่งที่คุณยัง คาดหวังมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงเสมอไปอย่างเช่นถ้าคุณคิดว่าคุณจะเปิดร้านค้าแล้วต้องมีคนเข้ามาเยอะอันนั้นคือยังเป็นการวาดวิมานในอากาศยังเกินที่คุณจะไขว่คว้าอะไรก็ตามถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่รู้สิ่งตอบแทนมันคืออะไรนะคะ เหมือนมีคนบางคนมามีอิทธิพลกับคุณ ในสิ่งรอบตัว การงานระวังเรื่องของการงานนะคะ การงานยังคงต้องทุกข์ ยังคงต้องเหนื่อยล้า ยังคงต้องแบกรับประมาณนั้น บางทีคุณรู้ปัญหานั่นแหละ แต่มันยังแก้มันยังหาทางออกของปัญหาเหล่านั้นไม่ได้นะคะ ปัญหายังคงเป็นปัญหาที่คาราคาซัง บางทีปัญหาคนอื่นสร้าง คุณจะไปแก้เขาไม่แก้ด้วยตัวเอง มันก็ ทำได้ยากประมาณนั้น สถานการณ์การเงินก็ยังหนักใจอยู่พอสมควรเลย มีปัญหาบางอย่างที่ต้องแก้ไข ในเรื่องของการผ่อน เป็นค่างวดอะไรต่างๆ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟ ยังคงเป็นปัญหาให้ถอนใจเฮือกใหญ่ๆเลย ประมาณนั้น ยังมีสิ่งที่คุณจะต้องแบกรับ นั่นแหละ แต่ถามว่ามันโอเค คุณจะสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ไหม จัดการได้นั่นแหละ จัดการได้ เพราะคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมี power ในการที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆนี้ได้ เพียงแต่สร้างความหนักใจ สร้างความเหน็ดเหนื่อย ประมาณนั้น บางทีคุณก็เหนื่อยเนาะอยากจะหยุดพักกับเรื่องต่างๆ พักกาย พักใจ พักสมอง การที่คุณคิดเยอะๆ การที่คุณอยากจะหยุดคิดในบางสิ่งบางอย่างที่มันถาโถมเข้ามาเยอะเกินไป แบกรับมากเกินไป มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อย การพักกายพักใจเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพื่อที่จะสู้กับสิ่งต่างๆรอบตัวนั่นแหละ นะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่น และในบางครั้งคุณเป็นคนที่ คุณจะรู้จักใช้เงินเขาเรียกคนขี้เหนียวใช่ไหม พูดง่ายๆคือขี้เหนียว รู้จักใช้เงินว่าตรงไหนควรใช้ ตรงไหนไม่ควรใช้ คุณยังมีตรงนี้อยู่ เพราะว่าถ้ามีตรงนี้อยู่มันจะสัมพันธ์กับค่าใช้จ่ายของคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจ ว่าจะทำยังไงดี นะจ๊ะ แต่คุณยังมีทุนมีรอนไม่ต้องห่วงเลย King of Pentacles ยังเป็นคนที่มีทุนมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติมีเงินทอง แต่คุณกลัวสิ่งที่มีมันพร่องลงไป กับการที่หาใหม่เข้ามาไม่ได้ มากกว่าก็เลยมีความกังวลใจ คุณมีความเก่งมีเซนส์ที่ดีใช้เซนส์ของคุณนำทาง ได้เลยการงานก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ว่า คือ มันมีปัญหาซ้ำๆซากๆปัญหาที่จำเจปัญหาค้างเก่า ซึ่งต้องทนแบกสิ่งนั้นไว้อะยังต้องทนแบกรับอยู่นั่นแหละ ในเรื่องของความรักล่ะ ในเรื่องของความรัก คุณมีช้อยเยอะนะคะ คุณเป็นคนละมุนทีเดียวค่อนข้างจะมีคนเข้าหาเยอะ มีคนเข้าหา มีเด็กเข้ามาหยิบยื่นโอกาส มาขอโอกาส อาจจะมีความคุณเป็นคนมีเสน่ห์ ลองสังเกตตัวเองดูเวลาไปไหนแล้วคนเขาให้ความ เขาเรียกว่าอะไรให้ความ สนใจไปไหนก็มีคนสนใจประมาณนั้นเก้าถ้วยความรักนี้อาจจะเป็นรักของ เพศเดียวกันก็เป็นได้การมีเสน่ห์ดึงดูดมานั้นระวังความยุ่งยากใจในภายหลังหรือคนที่เข้ามาให้เลือกเยอะก็เลือกดีๆด้วยคนที่เข้ามาให้เลือกคนนู้นก็ดีคนนี้ก็ได้คนนั้นก็โอเคแต่ ระวังความยุ่งยากใจในภายหลังกันละกันถ้าเลือกไม่ดีเลือกผิดแล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่ง เก้าถ้วยเป็นความที่จริงๆคุณก็ไม่ได้อยากเลือกใครนะในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่เข้ามาเนี่ยคุณก็ไปเรื่อยๆของคุณนะคะไปเรื่อยๆช้อยเยอะของไม่ขาดแต่คุณนิ่งเป็นเย็นได้คุณควบคุมตัวเองได้ควบคุมกับสิ่งเร้าได้อะไรที่เร้าเข้ามาคุณจะควบคุมได้ทุกๆสถานการณ์เขาคิดยังไงกับคุณคะ กันเขาคิดยังไง เขามองว่าเขาวิ่งตามคุณจนบางครั้งเหนื่อยล้าจนบางครั้งเขารู้สึกถึง คุณยังคนเก่าๆคนเก่าๆอยากกลับมาไหมคะคุณมีคนเก่าๆหวนคืนมาไหมเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยคนคนนี้ค่อนข้างโปรไฟล์ดีมีความเก่งฐานะดีโปรไฟล์ดีคนที่คุณเคยจบไปแล้วคนคนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่เขาถามว่าในความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเขารู้ว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาไม่ได้แต่เขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากขนาดนั้นแค่อยากได้การเติมเต็มในบางสิ่งบางอย่างพูดคุยกันบ้างกินข้าวกันบ้างทักทายกันบ้าง คนคนนี้เป็นเดอะเพรสทีเดียวนะแต่เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วหรือเปล่าในบางความสัมพันธ์มันได้จบลงไปแล้วคุณหลักคิดยังไงคะ เสียใจเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกแต่บางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องทำ บางสิ่งบางอย่างเพราะคุณมีครอบครัวแล้วเหรอในบางกันนะคะมีครอบครัวแล้วมีลูก2คนในบางคนคุณโฟกัสกับครอบครัวคุณเป็นหลักนะจ๊ะ The Devil ถึงมีครอบครัวแล้วแต่คุณก็ยังไม่วาย <laughs> กับคนที่เข้ามาบางคนนะคะมีรักซ้อนๆคุณอาจจะมีเจ้าของแล้วคนที่เข้ามาเขาอาจจะมาชอบคุณแล้วคุณก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครบางคนเป็นรักซ้อนรักแอบปิดบังซ่อนเร้น ไพ่สลับกันได้เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วหรือคุณอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะคะแต่คุณเองก็เสียใจกับคนคนหนึ่งที่ มันห่างหายไปแต่คุณก็คิดแล้วว่าแต่คุณยังฝันเห็นเขายังคิดถึงเขายังอะไรอาวรณ์เขายังเป็นความผูกจิตผูกใจซึ่งเขายัง ทำให้คุณเสียใจแต่คุณอาจจะไม่แคร์ประมาณนั้น Devil เป็นไพ่แห่งการยึดติดยึดติดกับบ่วงยึดติดกับห่วงสิ่งต่างๆ Devil เป็นไพ่แห่งความรุ่มหลง นะคะระวังเรื่องของความรุ่มหลงที่เป็นความรักซับซ้อนซ่อนเงื่อน รักแบบลับๆรักกันแบบเงียบๆไม่ให้ใครรู้ความสัมพันธ์กึ่งๆจะแบบว่าจะดีจะไม่ดีจะสุขจะไม่สุขจะทุกข์จะสุขอะไรประมาณนี้นะจ๊ะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในอนาคตคะ Judgment การเริ่มต้นใหม่มีคนจะทักคุณมาไหมมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวไหมคะรักของคุณคุณอาจจะคุยกับคน ราศีมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมเมถุนตุลกุม ความรักบางคนนะเป็นรักทางไกล ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในอนาคต ยัง ดูมองคนที่จากไปแล้ว การไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเขาเองและคุณก็เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองมองถึงการเริ่มต้นกับการงานไม่โฟกัสกับเรื่องรักเป็นหลักเพราะว่าคุณเองมองแล้วว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันก็ไม่ปลอดภัยมีความกังวลใจระวังความลับ ที่คุณมีมันจะถูกเปิดเผยด้วยคุณกับเขามีความแตกต่างระหว่างอายุวัยฐานะสถานะ บางคนมันต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมจริงๆคุณแคร์กับ ส่วนตรงนี้ไหมไม่คุณโฟกัสกับครอบครัวในบางคนที่ไม่มีครอบครัวอยู่กับพ่ออยู่กับแม่อยู่กับพี่อยู่กับน้องอยู่กับสิ่งที่เป็นจริงในชีวิตคุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีจริงๆไม่ใช่มโนโพพกในความฝันนะคะคุณควบคุมตัวเองได้ดีนิ่งเป็น พยายามโฟกัสกับสิ่งที่มีเป็นหลักประมาณนั้น ขอให้แนะนำ5ใบให้กับคุณค่ะ The Emperor นั่นแหละคุณเป็นแบบนั้นค่ะคุณอาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นคนชอบสั่งคนอื่นจนชินมีลูกน้องบริวารเยอะแยะ เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเป็นหลัก สิ่งที่คุณยังไม่ตัดสินใจกับสิ่งที่จบไปแล้ว การรอคอยคุณหวังในใจลึกๆกับใครบางคนที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่คุณหวังและรอคอยกับสิ่งที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงไหมได้แต่รอนะคะการรอคอยอะไรก็ตาม คุณเป็นคนเครียดนะกันเป็นคนค่อนข้างจิตตกวิตกกังวลกับสิ่งต่างๆคือนอนไม่ค่อยหลับดึกๆดื่นๆตื่นขึ้นมาสมองคุณไม่ค่อยได้พักนะคะเป็นความเครียดที่ถาโถมที่เก็บในทุกเรื่องคุณอาจจะเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่ง คุณจะเป็นคนรับภาระอะไรมากมายกับการงานการเงินกับชีวิตกับคนรอบข้างกับภาระที่คุณต้องแบกรับแต่คุณจะไม่ปิดปากบ่นหรือปิดปากพูดได้แต่เซ็งอยู่ในใจได้แต่คิดอยู่ในใจได้แต่กังวลอยู่ในใจมันทำให้คุณค่อนข้างนอนไม่หลับจิตตก มากๆเลยบางครั้งเป็นคนที่สะดุ้งตื่นเวลากลางคืนบ่อยๆแล้วก็สมองไม่ยอมวางไม่ยอมปล่อยกับสิ่งที่คุณแบกรับเหมือนคุณเองต้องการให้คนในบริวารของคุณใครก็ตามพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าญาติพี่น้องอยากให้คนนั้นเป็นอย่างนั้นอยากให้คนนี้เป็นอย่างชอบจัดการชอบอยากวางแผนให้กับชีวิตพวกเขาทั้งหมดแต่ว่า คุณไม่ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างชีวิตของคนเราเขามีทิศมีทางเขามีวิถีชีวิตของเขาเขาอาจจะประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องคุณต้องไปวางชีวิตเขาคือคนเราสไตล์การใช้ชีวิตไม่เหมือนกันสไตล์แบบไม่ใช่เป็นการสไตล์แบบเดียวกันแต่ชีวิตเขาก็ประสบความสำเร็จได้คุณอาจจะห่วงเกินไปคุณอาจจะคิดมากเกินไปปล่อยวางบ้างก็ได้ control คนนู้นสั่งคนนั้นสั่งคนนี้เพื่อที่จะให้คนที่คุณหวังดีด้วยเขาเป็นไปตามที่คุณต้องการแต่บางสิ่งบางอย่างคุณวางไม่เป็นคนเรามีวิถีชีวิตอย่างที่บอกนะจ๊ะ ระวังคนที่ทำงานระวังคนที่ทำงานต่อหน้าพูดจาดี ลับหลัง อาจจะเอาเราเป็นนินทาว่าร้ายมีการทำอะไรลับหลังนะจ๊ะ การทำงานในองค์กรใหญ่ๆนั่นแหละสำคัญมากคุณต้องบริหารจัดการกับลูกน้องการปรับตัวอย่าใช้อำนาจ การใช้อำนาจบารมีหรือการใช้อะไรใครก็อย่าเพียงแต่สั่ง เป็นเจ้านายก็ต้องทำให้ลูกน้องดูเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะจ๊ะมันถึงจะไปด้วยกันได้ดีโอเคไหมกันจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ